สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการปวดข้อศอกทางด้านนอกนะครับ หรือโดยทั่วไปที่เราเรียกว่า tennis elbow แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ที่มาหาเราที่คลินิกผู้ป่วยนอกด้วยเรื่องอาการปวดข้อศอกทางด้านนอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในกลุ่มของผู้ป่วยวัยกลางคนโดยเฉพาะแม่บ้าน เนื่องจากการใช้งานมากเกินไป หรือที่เราเรียกว่าเป็น overuse อาการปวดข้อศอกทางด้านนอกก็คือว่าจะมีอาการปวดบริเวณปุ่มกระดูกทางด้านนอกของข้อศอกนะฮะจะปวดเวลาใช้งาน ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็จะเกิดได้สองประการด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือเกิดจากการบาดเจ็บ หรือที่เราเรียกว่าเป็น tennis elbow ก็คือนักกีฬาที่มีการใช้แบ็คแฮนด์มาก อย่างเช่นถ้าเป็นนักกีฬากอล์ฟถนัดขวาก็มักจะปวดปุ่มข้อศอกทางด้านนอกข้างซ้าย ถ้าเป็นนักกีฬาเทนนิสก็จะปวดทางด้านขวาเวลาใช้แบ็คแฮนด์เนื่องจากว่ามีแรงมากระแทกทำให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่เกาะบริเวณปุ่มกระดูกทางด้านนอกมีอาการบาดเจ็บนะฮะก็เลยเกิดการอักเสบ แต่ในกลุ่มที่เราพบมากกว่าก็คือในกลุ่มของแม่บ้านที่เราใช้งานมากเกินปกติ อย่างเช่นในการที่ลากกระเป๋าในการที่ดึงของจัดบ้านนะเกิดจากการใช้งานทางด้านหลังมือมาก ก็เลยจะทำให้มีการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วเส้นเอ็นเวลามีการบาดเจ็บแล้วเนี่ยในร่างกายก็จะมีการซ่อมแซมของตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะต้องให้โอกาสก็คือว่าจะต้องมีอาการพักหรือใช้ยาแก้อักเสบ ให้มันพ้นจากระยะอักเสบคนไข้ก็จะมีอาการปวดแล้วก็ทำการฟื้นฟูสภาพ แต่ในกรณีพวกนักกีฬาหรือว่าแม่บ้านเนี่ยเนื่องจากว่าพออาการบาดเจ็บดีขึ้นแล้วคิดว่าหายแล้วก็ไปกลับไปใช้งานอีก ก็ทำให้มีอาการเจ็บเรื้อรัง อาการหายไม่สนิทแล้วก็มีอาการปวดเรื้อรังตามมา เพราะฉะนั้นในกรณีที่ว่ามีอาการบาดเจ็บ การรักษาเบื้องต้นก็คือว่าพักแล้วก็รับประทานยาแก้อักเสบเพื่อให้ลดการอักเสบ หลังจากนั้นก็ทำการฟื้นฟูสภาพนะฮะโดยการออกกำลังกายนะฮะซึ่งเราจะได้นำเสนอต่อไปว่าวิธีการบริหาร เพื่อป้องกันการบาดเจ็บหรือว่าใช้รักษาการบาดเจ็บของอาการปวดข้อศอกทางด้านนอกทำอย่างไรบ้างนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ